หลักสิบบน คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านคลิปนี้เราเบิ่งสูตรหลัก10บน3สูตรนะพี่น้องเด้อ หลัก10บน3สูตรจะเป็นสูตร3ตัว2สูตร2ตัว1สูตร เทียบชน หลัก10เอาก็เลือกเอาตัวชนนะพี่น้องนะเป็น3สูตร เป็นหลัก10บน3สูตรนี่ จัง ตัวนี้ชน6นี่มาหลัก10นะนี่3สูตรชน6นี่มาหลัก10เป็น3สูตรไปเบิ่งในสูตรตัวที่มันหน่อยก็เราก็จังเบิ่งตัวเทียบนี่ นะพี่น้องนะ2บวก5 2บวก5เป็น7ว่าตัวนี้นี่ได้0นะพี่น้องเนาะ เป็น7บวก4ได้1ผลที่ออก7 7 9 7มาที่หลัก10นี่ในสูตรนี้นะ นี่7 2 14 7 2 14บวก2เป็น6บวก4เป็น0มา10มาหน่วยท่านผลที่ออก700นี่4งวดมางวดที่จะถึงนี่เด้อ7บวก5ได้2บวก1เป็น3บวก4เป็น7นี่7นะ ไปเบิ่งสูตรเทียบคู่นี้มันที่ ส้นกันมา8 1 8 8 2 16 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32เอา ได้2บวก8ได้0บวก7เป็น7ผลที่ออก209นี่0 6บวก4ได้0 6บวก4ได้0นี่ บวก9เป็น9บวก2เป็น1ผลที่ออกนี่209นี่ ตัวชนไปที่0 0มาที่ หลัก10นะ0มาที่หลัก10 6บวก5ได้1เป็น9ได้7 บวก8เป็น5บวก7เป็น2 4บวก4เป็น8บวก9เป็น7บวก2เป็น9ผลที่ออก779นี่ หลัก10ชนไปที่7มาหลัก10 7มาหลัก10นะ นี่มานะ สูตรนี้มาครบเลยตัวนี้2เป็น3 2เป็น3 3บวก4เป็น7 7บวก8เป็น5บวก8ได้3บวก7ได้0สูตรที่2 4ได้1เป็น5เป็น9แม่นบ่พี่น้อง4บวก7ได้1เป็น9บวก9เป็น8บวก2ได้0นี่ ผลที่ออก209ชนไปที่0มาหลัก10 5บวก6 5บวก6ได้1เป็น9บวก8เป็น7บวก7เป็น4 4บวก4เป็น8บวก9เป็น7บวก2เป็น9นี่ เอามาเทียบเบิ่ง นี่เนาะ เบิ่งสูตรที่1ส่วนที่6นี่2สูตรเป็น3สูตรส่วนที่6มาหลัก10ชนที่0มาหลัก10ชนที่7มาหลัก10ชนที่0มาหลัก10ในงวดที่แล้วนี่ งวดใหม่ นี่ก็หลัก10นี่นะ หลัก10หลัก10ก็สิชนไปที่ มีชน2สูตรไปที่9กับ7แต่ว่าชน3สูตร ตัวเดียวไปที่7ไปที่7ไปที่7นะ ไปที่7เมื่อเฮามาเบิ่ง หลัก10 10บนล่างเนาะ10บนล่าง10บนล่างนะพี่น้องนะ10บนล่างที่ให้แอดให้ ไปในมือว่านเลยละ10บนล่าง ดับบน 10บนล่างนะ เด่นบนล่าง 10บน10ล่าง นี่อันนี้เป็นปีหนึ่งครับยังบ่หลุดก็ตามที่ให้เบิ่งในคลิปก่อนๆข้ามปีมา3งวดแล้วก็ยังบ่ทันหลุดเลยเป็นตำแหน่งหลัก10หลัก10บน โดยเฉพาะ10บน10ล่างนี่0ออก209นี่2มาที่23เนาะ ไอ้ล่ะนี่ออก23งวดที่แล้วนี่หาก็มาหลัก10ล่าง หลัก10ล่าง7กับ9หลัก10บน ถ้าเอาตามตัวนี้ก็สิเหลือ7กับ9คือกันพะนะ7กับ9แต่ว่า9มันดับหลัก10 9ดับหลัก10บน ดับหลัก10บนกับเพื่อเหลือเพื่อขาดเพื่อ มันดับบ่อยู่ก็สิเอาหอยไว้เป็นตัวรองเด่นไปที่ เด่นหลัก10ไปที่7เนาะ ไปที่7ส่วนนี่ก็ เป็น มาครบ2ตัวบนที่แอดจับให้นะก็จะไปที่74 78 71 74 78 71 74 78 75 71นี่ เดินเด่นในตำแหน่งหลัก10น้องเด้อ หลัก10มันก็สิไปเหลือ หลักร้อยเนาะ หลัก10ตัวเด่นตัวมัก ชนตัวเดียวไปที่ หลัก10ไปที่7นะนี่ก็เป็นส่วนหลัก10หลัก10เทียบ ชน3สูตร ชน6มาหลัก10ชน0มาหลัก10ชน7ออก779มาหลัก10ชน0ออก700มาหลัก10นี่ เทียบ3สูตร4งวด ระยะหวังผล งวดใหม่ไปที่7ทั้ง3สูตร นี่ก็เป็นสูตร10บนเทียบ3สูตร ขอให้เพื่อนๆพี่ๆและ FC ทุกท่านโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้พี่น้องและสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ